กล้องถ่ายรูป 5 รุ่นสุดปัง ขายดีเดือนกันยายน 2020 สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกล้องถ่ายรูป 5 รุ่นสุดปัง ขายดีที่สุดนะครับในเดือนกันยายนปี 2020 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 5 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นไหนบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับเจ้า GoPro Hero 9 Black นั่นเองนะครับ มาด้วยหน้าจอ Touchscreen นะฮะด้านหลัง 2.27 นิ้วนะครับ พร้อมหน้าจอด้านหน้า 1.4 นิ้วนะฮะทำให้เราเซลฟี่ตัวเองได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยเทคโนโลยีของ GoPro นะฮะกันสั่นที่ดีเยี่ยมนะครับ Hyper Smooth 3.0 นะฮะรวมถึงฟังก์ชัน Time Warp 3.0 ด้วยเช่นกันนะฮะทำให้กล้องรุ่นนี้เนี่ยมีฟีเจอร์เด็ดๆ อีกมากมาย แถมยังเปลี่ยนเลนส์ได้ด้วยนะฮะถือว่าเป็นกล้อง Action Camera รุ่นหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ตลาดกล้องบ้านเราเนี่ยเปิดตัวออกมาแล้วเนี่ยยอดขายถล่มทลายจริงๆนะครับ ถือว่าเป็นกล้องสำหรับคนที่ไม่จำเป็นต้องเป็น Action Camera ก็ได้นะครับ ถ่ายกิจกรรมครอบครัวหรือว่าพกพาได้สะดวกนะฮะถือว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์การทำงานของคนส่วนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ด้วยราคาที่ไม่ได้สูงเกินไป บวกกับกล้องที่มีคุณภาพสูงนะฮะทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่พลาดที่จะซื้อกล้องรุ่นนี้แน่นอนนะฮะสำหรับกล้อง GoPro Hero 9 Black นั่นเองนะครับ
สวัสดีนะฮะตอนนี้ผมได้ใช้กล้อง GoPro Hero Black นะครับถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ใช้ไมค์จากตัวกล้องด้วยนะฮะบันทึก Vlog อยู่นะครับ ใช้ความละเอียดที่ Full HD ที่ 60 frame rate นะฮะด้วยหน้าจอที่ออกมาด้านหน้าเนี่ย 1.4 นิ้วเนี่ยถือว่าทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะฮะโดยที่เราไม่ต้องมาเดาว่าหน้าจอหรือว่าตัวหน้าเราเนี่ยจะหลุดหายไปหรือว่าหัวจะขาดหรือว่าอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นการมีจอด้านหน้านี่ถือว่าทำให้เราใช้งานได้คล่องตัวแล้วก็สะดวกมากๆนะฮะ ถือว่าทำได้ดีด้วยสีสันแล้วก็กันสั่นที่ดีของ Hyper Smooth เนี่ยถือว่าทำให้ GoPro Hero 9 Black เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่คนนิยมใช้มากเลยจริงๆ
Sony ZV-1 นะครับ เป็นกล้อง Compact นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Sony นะฮะถือว่าเป็นกล้องที่ทำ Vlog ทำคลิปทำ YouTube ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ กล้องรุ่นนี้เนี่ยมีไซส์ที่เล็กมากๆนะครับ อันนี้เทียบให้ดูนะฮะอันนี้ก็คือมือถือ iPhone 10 นะครับ ดูจากหน้าจอแล้วนะฮะกล้องขนาดเล็กกว่า iPhone แล้วนะครับ ถือว่าเป็นกล้องที่เอาไว้พกพาได้ง่ายจริง ๆ นะครับ ด้วยกล้องที่มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ อันนี้ชอบมากนะครับ แค่เปิด โอ้แค่เปิดฝานะฮะ กล้องก็สามารถทำงานให้แล้วนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆจริง ปิดฝา ปิดเครื่องให้แล้วนะฮะ ถือว่าง่ายมากๆนะฮะ กล้องรุ่นนี้ไม่ได้มีแค่ขนาดเล็กนะครับ เสียงยังมีคุณภาพดีด้วยนะฮะ ผมจะเปิดให้ดูนะฮะ กล้องรุ่นนี้เนี่ยมีไมค์ตัวรับเนี่ย3แคปซูลเลยทีเดียวนะฮะ ทำให้เราพูดอัดคลิปหรือว่าอัดวิดีโอเนี่ยให้คุณภาพเสียงที่ดีเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูนะฮะว่าเสียงวิดีโอจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
และตอนนี้นะฮะผมก็ได้ใช้ไมค์จากกล้อง Sony ZV-1 นะฮะเป็นกล้อง Compact ที่พกสะดวกแล้วนะฮะยังให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นด้วยนะฮะด้วยกล้องที่มี 3 แคปซูลนะฮะทำให้คุณภาพเสียงที่ได้ เป็นเช่นที่คุณได้ยินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น Sony ZV-1 เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ Vlog นะฮะคุณภาพเสียงก็ดีด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอื่นๆกันต่อไปเลยนะครับผม
และเจ้าขนๆนะฮะที่เราเห็นมาในกล่องด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Dead Cat นะฮะหรือว่า Windshield นั่นเองนะฮะ เอาไว้ป้องกันแล้วก็ลดเสียงรบกวนนะฮะอย่างเช่นผมไปเที่ยวทะเลเนี่ยเสียงลมแรงมากๆนะฮะลดเสียงตรงนี้นะฮะเพื่อไม่ให้เกิดสัญญาณรบกวนเสียงวิดีโอของเรานั่นเองนะฮะช่วยให้เสียงของเราดีขึ้นนะฮะส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งนะฮะที่มากับ ZV-1 เนี่ยที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะนั่นก็คือ Bokeh Switch นั่นเองนะฮะเพียงแค่เรากดปุ่ม1ครั้งนะฮะเราก็จะได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้อีก1ครั้งนะฮะเราก็จะได้ภาพหน้าชัดหลังชัดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ
โอเคครับตอนนี้ผมก็จะได้ทดสอบในเรื่องของ Bokeh Switch นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมกดปุ่มนะฮะปึ๊บ ตัวนี้จะเป็น Clear นะฮะ Clear ก็คือจะเป็นหน้าชัดหลังชัดนะครับกดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บกล้องก็จะเป็น defocus ให้นะฮะพร้อมกับแสงที่บวกมาให้ด้วยนะฮะนั่นก็คือหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะฮะกดอีกหนึ่งทีครับ โอเคอันนี้เป็น clear นะฮะคือหน้าชัดหลังชัดนะครับกดอีกหนึ่งทีก็จะเป็นหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ
และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะฮะนั่นก็คือ Product Showcase นั่นเองนะฮะซึ่งเขา set up ไว้แล้วนะฮะอยู่ปุ่ม C2 นั่นเองนะครับ ปึ๊บ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานนะฮะให้ทำการกดปุ่ม C2 นะฮะเพื่อที่ให้ฟังก์ชัน Product Showcase on ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนะฮะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ
ผมได้กด C2 เรียบร้อยแล้วนะฮะ กล้องไปกด on ก่อนนะครับเพื่อให้ฟังก์ชัน Product Showcase ทำงานนะครับผมก็เอาวัตถุมาโชว์ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ถือว่าเก่งมากๆนะครับ ฟังก์ชันนี้ชอบนะครับผม สามารถโชว์สินค้าได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากๆนะฮะชอบ
Sony ZV-1 นะฮะยังมีฟังก์ชันอีกมากมายนะฮะถ่ายวิดีโอได้ 4K นะครับภาพนิ่ง 20 ล้านพิกเซลนะฮะหรือว่าเป็นกล้อง compact รุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเดือนกันยายนปี 2020 นี้ด้วยนะครับ Olympus OMD EM10 Mark III นะครับเป็นกล้องรุ่นหนึ่งนะฮะที่ขายดีในเดือนกันยายน ถึงแม้จะเป็นรุ่นที่เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีกล้องรุ่นใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือ OMD EM10 Mark IV นั่นเองนะครับ แต่กล้องรุ่นนี้ก็ยังขายดีนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นกล้องรุ่นเดียวนะที่ซื้อกล้องด้วยแล้วก็ได้แถมเลนส์ด้วยนะครับ เลนส์ตัวนี้มีหน้าที่ในการถ่ายภาพให้หน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะฮะทำให้การถ่ายสินค้า การถ่ายบุคคล การถ่ายวิว หรือว่าการถ่ายแสงน้อยนะฮะทำได้ทุกอย่างนะฮะด้วยเลนส์ตัวนี้นะฮะเพราะว่าเป็นเลนส์ที่ให้คุณภาพสูงจริงๆนะฮะ กล้อง Olympus OMD EM10 Mark III นะครับ เป็นกล้องที่มีกันสั่นในตัวกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นกล้องที่ราคาไม่เกิน 30,000 บาทนะฮะ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะว่าจะมีรุ่นไหนนะฮะมีกันสั่นในตัวกล้องนะครับ ด้วยส่วนตัวผมนะครับชอบโหมดหนึ่งนะฮะนั่นก็คือโหมด Art Filter นะครับ เปิดให้ดูก่อน Art Filter เนี่ยก็จะมีมาให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบโหมดหนึ่งนะฮะซึ่งให้ character แล้วก็โทนภาพเนี่ยย้อนยุคนะฮะ อันที่ 3 นะครับ เหมือนฟิล์มมากๆนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนิดนึง พูดง่ายๆว่า สีสันของภาพเนี่ย คือโทนฟิล์มเลยนะฮะ ภาพนี้คือฟิล์มเก่าย้อนยุคเลยนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมชอบภาพ skin tone แบบนี้มากๆนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปแต่งนะฮะ ถ้าใครเล่น IG เนี่ยจะรู้ว่าสีภาพแบบนี้สวยมากๆนะฮะ ด้วยกล้องตัวนี้ที่มีกันสั่นในกล้องนะครับ มันยังกันสั่นให้ภาพนิ่งด้วย และก็งานถ่ายวิดีโอด้วยนะฮะทำให้เราได้กันสั่นทั้ง2แบบนะครับ กล้องรุ่นนี้มาในไซส์ที่เล็กและก็กระทัดรัดนะครับสำหรับใครนะฮะที่ชอบสายท่องเที่ยวนะฮะผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ เพราะว่าได้เลนส์ถึง 2 ตัวนะฮะ เลนส์รุ่นนี้ก็ราคาอยู่ที่ 15,990 บาท ถ้าเราซื้อแยกนะฮะ เพราะฉะนั้นเลยเป็นกล้องรุ่นหนึ่งนะฮะที่ซื้ออยู่ในงบไม่เกิน 30,000 บาท ยังได้เลนส์2ตัวนี้ด้วยนะฮะ เลยทำให้กล้อง OMD EM10 Mark III นะฮะเป็นกล้องที่ขายดีในเดือนกันยายนปี 2020 นี้ด้วย กล้องสาย Vlog ในปี 2020 เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่ามาแรงมากๆจริงๆนะครับ และกล้องรุ่นนี้ด้วยนะฮะนั่นก็คือ Panasonic Lumix G100 นะฮะด้วยตัวกล้องที่เล็กและก็เบานะครับด้วยหน้าจอที่สามารถฟลิปนะครับเพื่อที่จะถ่ายตัวเองได้เนี่ยทำให้กล้องรุ่นนี้เนี่ยก่อกำเนิดให้เป็นสาย vlog ที่แท้ true จริงๆนะครับด้วยกล้องที่มีความละเอียด 20 ล้านพิกเซลนะครับสามารถถอดเป็นเลนส์ได้นะครับ สามารถใส่เลนส์ร่วมกับ Olympus ได้นะครับ ใส่ด้วยกันได้หมดนะครับ กล้องรุ่นนี้นะฮะมาพร้อมกับไมโครโฟนนะฮะที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีของ Nokia นะฮะนั่นก็คือ OZO Audio by Nokia นั่นเองนะฮะสามารถรับเสียงได้รอบทิศทางเลยนะครับ ถือว่าให้คุณภาพเสียงมาค่อนข้างดีเลยนะฮะสามารถปรับเสียงได้ตั้งแต่
กล้องนะ ตอนนี้บันทึกเสียงที่ระบบ automatic นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปอีกโหมดหนึ่ง ตอนนี้ผมบันทึกเสียงในโหมดที่2นะฮะ นั่นก็คือโหมด Surround นั่นเองนะฮะ เสียงที่ได้ก็จะเก็บเสียงรอบข้างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเคาะโต๊ะ หรือว่าทำอะไรก็ตามนะฮะ Surround เขาก็จะเก็บเสียงแบบนี้มาทั้งหมดเลยนะครับผม โหมดนี้นะฮะจะเป็นโหมด Front นะครับ ซึ่งเอาไว้รับเสียงด้านหน้าโดยตรงนะฮะ ซึ่งก็จะเหมาะกับการพูดแบบนี้นะฮะ ผมพูดกับกล้องอยู่นะฮะ ก็จะรับเสียงได้แบบนี้นะครับผม ถือว่าดีนะครับ แบบนี้นะฮะจะเป็นการรับเสียงแบบ tracking นะฮะ เราสามารถเลือกเสียงใครจะพูดก็ได้นะครับ ถ้าผมมีอยู่ 2 ท่านเนี่ย เราสามารถ track หน้าจอไปอีกท่านหนึ่งได้นะฮะ เราก็สามารถเลือกเสียงพูดได้ด้วยเช่นกัน ถือว่าฉลาดมากๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นการรับเสียงด้านหลังนะครับ ซึ่งจะเป็นโหมด back นั่นเองนะฮะ ซึ่งเอาไว้บรรยายเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆตอน
ยังไม่หมดแค่เพียงเท่านี้นะฮะ กล้องรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับความละเอียดวิดีโอนะฮะถึง 4K นะครับ สามารถถ่ายได้สูงสุดนะฮะที่ Full HD 120 frame rate นะครับทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างสรรค์วิดีโอได้อย่างเยอะแยะมากมายนะฮะ และกล้องรุ่นนี้นะฮะสามารถเอาไว้ทำ live streaming นะฮะ ซึ่งผมได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับกล้อง Panasonic Lumix G100 ไปด้วยนะฮะว่าไลฟ์ได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมงเลยนะฮะ ถือว่าเป็นกล้องรุ่นหนึ่งนะฮะที่เหมาะกับงานวิดีโองานไลฟ์แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นกล้องที่เหมาะอย่างยิ่งนะฮะ แล้วก็เป็นกล้องที่ขายดีในเดือนกันยายนปี 2020 นี้ด้วยนะครับ Canon EOS M6 Mark II นะฮะเป็นกล้อง mirrorless นะครับที่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ กดปุ่มนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเลนส์ Size Sensor นะครับเป็นแบบ APS-C นะฮะมีความละเอียดอยู่ที่ 32.5 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องรุ่นนี้ยังถ่ายรัวชัตเตอร์นะฮะหรือว่าถ่าย Continue เนี่ยได้ถึง 14 เฟรมต่อวินาทีนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ หมุนเลนส์ตัวนี้ออกมานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกเลนส์นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะฮะว่า 14 เฟรมต่อวินาทีเนี่ยจะเร็วแค่ไหนนะครับ เป็น High Plus นะครับ โอ้โหนะฮะ ถือว่าเร็วมากๆนะฮะ ยิ่งกว่าปืนกลนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถถ่ายแบบกีฬาได้นะ หรือว่าเป็นแอคชั่นเนี่ยถือว่าสบายมากๆนะ กล้องรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ ยังมีฟังก์ชันถ่ายวิดีโอ 4K นะฮะ สูงสุดนะฮะถึง 4K นะฮะ 30 เฟรมนะครับ ถ่าย slow motion ได้ถึง 120 เฟรมนะฮะ ถือว่าให้ฟังก์ชันวิดีโอมาดีมากๆนะฮะ แล้วก็ด้วยหน้าจอนะครับที่สามารถ flip ถ่ายตัวเองได้นะฮะ หรือว่าเราสามารถเซลฟี่ตัวเองได้เนี่ยทำให้กล้องรุ่นนี้เนี่ยสามารถเอาไว้ทำ vlog ได้ด้วยนะฮะทำเป็นคลิปวิดีโอทำลง YouTube ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่เพียงเท่านี้นะ กล้องรุ่นนี้ยังเป็นกล้องที่ ผมเนี่ยแนะนำลูกค้าเนี่ยเอาไว้ทำไลฟ์สดเยอะมากๆนะฮะ ด้วยตัวกล้องนะครับ สีสันของภาพเนี่ยแม่ค้าออนไลน์ชอบมากๆนะฮะ สีผิวสวยนะฮะ แล้วก็เวลาถ่ายเสื้อผ้าถ่ายสินค้าเนี่ยสีค่อนข้างตรงแล้วก็แม่นยำนะฮะ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะฮะสำหรับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับ Canon EOS M6 Mark II เนี่ยรองรับการ live streaming ได้ 100% นะฮะ ถือว่าไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่งอแงในเรื่องของการไลฟ์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นคนที่อยากได้กล้องสักหนึ่งตัวเนี่ยเอาไว้ไลฟ์สดนะฮะ ผมก็แนะนำรุ่นนี้นะครับผม ด้วยกล้องนะฮะที่มีประสิทธิภาพสูงนะฮะ ถ่ายวิดีโอได้ 4K แล้วนะครับ ยังสามารถทำ vlog ทำคลิป ทำวิดีโอได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมีภาพตัวอย่างให้ดูด้วยนะฮะว่าเวลาที่เราไลฟ์สดแล้วเนี่ยภาพจาก Canon EOS M6 Mark II เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นที่จะไลฟ์นะฮะให้ดูนะครับ ผมจะใช้เลนส์ตัวนี้นะครับ 50 มิล f 1.8 นะครับ เป็นเลนส์ EF นั่นก็คือใส่กับกล้อง DSLR นะฮะ แต่ว่าถ้าเรามี อะแดปเตอร์เมาส์นะฮะ EF ขีด EOS M นะฮะ สามารถใช้เลนส์ EF หรือ EFS ก็ได้นะครับ ใส่กับตัวกล้อง mirrorless ของ Canon ได้เลยนะฮะ สามารถเช็คเลนส์ได้เป็นร้อยๆรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีแค่อุปกรณ์ตรงนี้นะฮะ ก็สามารถไลฟ์สดหน้าชัดหลังเบลอได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวไปชมภาพตัวอย่างกันเลยนะครับไป จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกล้อง 5 รุ่นนะครับที่ขายดีในเดือนกันยายนในปี 2020 นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้านะฮะถ้าใครอยากรู้ว่าในเดือนหน้าเนี่ยกล้องรุ่นไหนจะขายดีนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง Boy Photo Trick ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ